ครับ วันนี้ทางคณะชุมชน ประชาชน ราษฎรทุกหมู่บ้าน บ้านแป้นพัฒนา บ้านแป้นเหนือ บ้านแป้นโป่งชัย บ้านแป้นใต้ สี่หมู่บ้าน รวมทั้งคณะบริหารเทศบาลตำบลบ้านสา ท่าน สท. ท่านโดยการนำของท่านนายกนพดล สุรินโท ได้นำคณะผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน ประชาชนเข้ามาช่วยกันพัฒนาวัดบ้านแป้น ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านบ้านแป้นทั้งสี่หมู่บ้าน โดยท่านพระครูวิธานสาธุกิจ เจ้าคณะตำบลบ้านสาเป็นเจ้าอาวาส วันนี้มาทำการล้างทำความสะอาด เนื่องจากบริเวณนี้ช่วงหน้าฝน ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมเกิดตะไคร่น้ำเกาะลงบนพื้น น้ำท่วมสูงถึง 60 เซน ตอนนี้น้ำลดลงแล้วก็มาทำเก็บทำความสะอาดกัน เพื่อจะได้ให้คณะศรัทธาสาธุชนได้เข้ามาทำบุญปฏิบัติศาสนกิจได้สะดวกสบายขึ้น เนื่องจากน้ำแห้งลงไปแล้วจะเกิดตะไคร่น้ำเป็นตะไคร่ที่เกาะติดบนพื้น ทำให้เดินแล้วลื่นสะดุดลื่นล้มได้ วันนี้เลยจึงมาทำความสะอาดกัน
ไล่ไปกองกองไว้นะกะ จะออกยาก
ครับ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนของคณะศรัทธาสาธุชนก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณวัด ซึ่งเป็นตะไคร่น้ำที่เกาะบนพื้น ตอนนี้ก็ช่วยกันล้างทำความสะอาดเพื่อจะได้ให้เดินได้สะดวกขึ้น หากว่าถ้าไม่ทำออกก็จะเดินแล้วจะลื่นจะล้มสะดุดได้รับอันตรายได้ครับ อันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เก็บกวาดล้างทำความสะอาดกัน ครับ วันนี้ก็มีคณะศรัทธาคุณโยมอรพิน ฟังเพราะ ได้นำผ้าเช็ดเท้า ไม้กวาด เครื่องทำความสะอาด ให้ไว้ทำความสะอาดที่วัด ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้สมความมุ่งมาดปรารถนา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ครับร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ คนหลากหลายหลายไม้หลายมือ งานใหญ่ก็จะกลายเป็นงานเล็ก อะไรที่ทำว่ายาก ถ้าร่วมด้วยช่วยกันด้วยความสามัคคีกันก็สามารถสำเร็จเสร็จล่วงไปได้ด้วยดี สำเร็จได้รวดเร็วครับ พื้นที่ถูกน้ำท่วม จะเป็นตะกอน แล้วก็โดนแดดก็จะกลายเป็นตะไคร่ พื้นสกปรกไม่สามารถที่จะเดินได้ ถึงเดินได้ก็ อาจจะลื่นล้มได้ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดกันช่วยเก็บกวาดช่วยกันล้างทำความสะอาด โดยนำรถเทศบาลตำบลบ้านสาซึ่ง การบริการของคุณโยม ดร. คุณโยม ท่านนายก นพดล จุลินโท นายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา อำนวยการรถมาช่วย รถน้ำมาช่วยทำความสะอาดล้างทำความสะอาดบริเวณนี้ และร่วมด้วยกับ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ทั้งสี่ ผู้นำหมู่บ้าน คณะสัตยา ญาติธรรม ทั้งสี่หมู่บ้านมาร่วมด้วยช่วยกัน ครับวันนี้ก็จะให้ พูดคุยกับท่านนายกนพดลนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสาขอเชิญครับ
ครับต้องกราบขอสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแป้นหมู่ 1หมู่ 6หมู่ 8 9ท่านผู้นำนะครับวันนี้เทศบาลตำบลบ้านสาร่วมกับชาวบ้านทั้ง4หมู่บ้านครับทำความสะอาดลานวัดบ้านแป้นซึ่งเราจะมีงานสลักพัดในวันที่ 7 ตุลาคม 65 นี้ก็เนื่องจากวัดเราถูกน้ำท่วมมา น้ำขัง มาหลายเดือนแล้วครับวันนี้ก็จะถือโอกาสมา ร่วมทำบุญ ทำกิจกรรม5 ส.แล้วก็หลายๆอย่างตอนนี้พนักงานเทศบาลผู้บริหารสมาชิกสภาแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง4หมู่บ้านชาวบ้านทั้ง4หมู่บ้านเอามาช่วยกันครับเป็นบุญกุศลนะครับเพราะว่าเรา จะต้องทำบุญครับวัดเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ ซึ่งเป็นวัดของท่านพระครูวิธานสาธุกิจเป็นท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านสาเราด้วยนะครับเนาะซึ่งศรัทธาเยอะครับ ในวันที่ 7 ตุลานี้ก็ยังไงก็ขอเชิญมาร่วมงานสลากพัดที่วัดบ้านแป้นนะครับถ้าใครไม่ติดธุระอะไรนะครับ ผมขอบคุณครับผม
ครับก็ได้ฟังท่านนายกได้อธิบาย เรื่องการทำงานในวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับทราบกันครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ได้บุญโดยทั่วกันโดยร่วมกันครับ ก็เป็นวัดศูนย์กลางของตำบลบ้านสา วัดของเจ้าคณะตำบลบ้านสาครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ ก็มากันหลากหลายประชาชนมากันหลากหลายครับ
โอ้ยหลวงพี่โอ้ยหลวงพ่อโอ้ยจะลื่นแล้วพอแล้ว